หรือไม่มีไม่รู้นะไม่มีมั้งหอบมันจะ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 หอบไอ้พักไหนได้หอบเฮ้ยเฮ้ยคุณจะเบินหน้ามึงไอ้พั้าอ้พัค เราฉาดีมีฉาดแล้วมันแรงแนั่นะเองเฮ้ยใครโดนนี่เนี <With S 2> ่ยเอาหลบแล้วหลบแล้วไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ใช่ชี้ชี้ไม่เกิดเ,เฮ้ยมันดู้วโอ้โหรีมคอยอีลูคุอีกแล้วนะเพื่อนไม่ต้องเล่น